สวัสดีครับ ก็กลายเป็นประเด็นร้อนติดเหวยป๋อเลยทีเดียวนะครับสำหรับศิลปินหนุ่มติงเจ๋อเหริน หลังถูกชาวเน็ตออกมาแฉพฤติกรรมไม่น่ารัก ทั้งคบกับแฟนคลับ นินทาเพื่อนในวงการ รวมถึงข่มขู่แฟนคลับนะครับ ซึ่งหลักฐานก็มีทั้งข้อความแชทคลิปเสียงต่างๆอีกด้วย เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดติงเจ๋อเหรินก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงข่าวฉาวดังกล่าวว่า ผมขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ก็โดยมีใจความคร่าวๆดังนี้นะครับ ผมขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง หลังจากไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง ผมก็ได้ตระหนักถึงความผิดพลาดและความบกพร่องของตัวเองอย่างจริงจัง ผมไม่ควรพูดลับหลังคนอื่นอย่างหยิ่งยโส การควบคุมอารมณ์ต่ำ และใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจมากเกินไป ทำให้เกิดผลเสียต่อบริษัทรุ่นพี่เพื่อนร่วมงานและเพื่อนๆที่ช่วยเหลือผม ผมขอแสดงความเสียใจอย่างจริงใจต่อเพื่อนๆและทุกคนที่ได้รับความเจ็บปวด ผมขอโทษทุกคนจริงๆ และผมอยากจะขอโทษเฉียนเจ๋อที่ทำให้เขาต้องมารับผิดโดยไม่มีเหตุผล นี่ก็คือคำกล่าวขอโทษของเขานะครับ